จังหวะน้องพลับโมโหจนเกือบจะร้องไห้ ที่เห็นพี่ชายถูกรังแก แต่ทำอะไรไม่ได้ สรรเสริญนักข่าวมือถือทำให้เราอยากจะเข้าไปกอดน้องพลับมาก เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่มีพี่ชายเป็นโลกทั้งใบ และแม้จะไม่ได้มีกำลังอำนาจไปต่อกรกับใคร แต่ก็ยังอยากปกป้องพี่ชายอย่างสุดความสามารถอยู่ดี EP 3 เป็นอีกตอนที่โคตรชอบ เพราะ 2 EP ที่ผ่านมาเราได้เห็นแค่มุมสดใสมุมน่ารัก มุมขี้อ้อนจากน้องพลับ แต่ตอนนี้เราได้เห็นมุมจริงจัง และพร้อมจะกางปีกปกป้องพี่พีชแม้ว่าตัวเองจะเป็นน้องสาวและเป็นฝ่ายที่ถูกดูแลอยู่เสมอ ซีรีส์นี้ทำให้เราเห็นถึงความหนักแน่นของความสัมพันธ์ของพี่น้องบ้านเจนกิจ ถึงแม้ปมจะออกมาไม่เยอะ แต่พอมีซีนนี้เข้ามาทำให้เราเห็นถึงความรักของทั้งคู่ และเป็นอีกครั้งที่เราต้องกลับมาชื่นชมพี่พีทเลี้ยงลูกพลับมาได้อย่างดีจริง ๆ แม้จะไม่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเหมือนใคร แต่กลับทำให้ตัวเองและน้องสาวเติบโตมาได้อย่างดี แต่อยากชื่นชมเคมีของภูวินและบอนนี่ ทั้งที่ตัวจริงอายุก็เท่าๆกัน แต่การแสดงของทั้งคู่ทำให้เราเห็นอายุที่แตกต่าง ระหว่างพีชกับพลับอย่างชัดเจน มุมผู้ใหญ่อบอุ่นที่ต้องเป็นเสาหลักให้น้องสาว หรือจะเป็นมุมน่ารักเด็กน้อย ถูกพี่ชายประคบประหงมมาอย่างดี สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเชื่อในตัวละครมาก โดยไม่มีภาพของนักแสดงทับซ้อนเลย สรรเสริญนักข่าวมือถือ โคตรรู้สึกแย่กับความรู้สึกที่อยากจะช่วย แต่ไม่สามารถช่วยอะไรไปได้มากกว่านี้ สรรเสริญนักข่าวมือถือ มันโคตรจะอึดอัดเลยไมเกรนขึ้นหนักมาก มาน้ำตาแตกตอนดูคลิปลุงที่ต้องทิ้งหมา ทิ้งไว้ให้จมน้ำตัวเดียว มันหดหู่เกินรับจริง ๆ เวลาเห็นโพสต์คนที่ไม่รู้จักเด้งมา ว่าลูกเล็กไม่มีนมกินคนแก่ติดเตียง รอความช่วยเหลืออยู่ ใจอะมันอยากจะไปช่วยเดี๋ยวนั้นเลย ทั้งๆที่ไม่รู้จะไปยังไงจะไปช่วยเขายังไง สิ่งที่ทำได้ในตอนนั้นได้แต่ช่วยส่งข้อมูล และส่งกำลังใจไปให้นั่งดูข่าวทั้งวัน เห็นคนรออาหารรอการช่วยเหลือ นี่กินข้าวไม่ค่อยลง รู้สึกเป็นห่วง ถึงจะไม่ใช่เพื่อนพี่น้องกัน แต่ก็คือเพื่อนร่วมชาติเดียวกัน คนที่เขารอความหวัง ว่าจะรอดปลอดภัยได้ออกจากบ้านที่น้ำท่วม มันคือความรู้สึกที่บรรยายออกมาไม่หมดจริง ๆ อยากจะนอนก็นอนไม่หลับมันมีคำถามวนเวียนอยู่ในหัวไปหมด ว่าทำไมพี่น้องของเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย สถานการณ์ช่วยดีขึ้นในเร็ววันเถอะ สรรเสริญนักข่าวมือถือ คนที่โพสต์ขอบคุณแฟนคลับยาวหนึ่งหน้ากระดาษ A4 ในทุกๆงานสำคัญ คนที่ออกมาขอบคุณแฟนคลับทุกครั้งหลังจบอีเวนท์ทุกอีเวนต์ คนที่รีบออกมาไลฟ์ขอบคุณแฟนคลับทันที หลังจากเห็นยอด donate งานโหวต คนที่ขอบคุณแฟนคลับทุกภาคส่วนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวของตัวเอง หรือบ้านคู่ หรือแม้แต่บ้าน partner แฟนคลับหน้างานแฟนคลับในเน็ต คนที่พยายามสบตาแฟนคลับทุกคนที่ไปหาน้องเขา คอยถามว่าข้างหลังมองเห็นกันไหม คนที่ทำงานตั้งแต่เช้ายันดึก แต่ใช้เวลาในวันเกิด ไปตามเก็บโปรเจกต์ของแฟนคลับทุกที่ที่แฟนคลับทำให้ ทั้งที่ในวันสำคัญเขาจะอยู่กับครอบครัวเขาก็ได้ คนที่จัดกิจกรรมในวันเกิด ในรูปแบบที่อยากให้แฟนคลับทุกคนได้เล่นได้ใกล้ชิดกับตัวเองมากที่สุด ถ้าอย่างเงี้ยไม่เรียกว่าใส่ใจไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้ว สรรเสริญนักข่าวมือถือ